กินข้าวเฮ้ยอะไรนะ สวัสดี พวกโถส้วม พวกแกต้องตายให้หมดฮ่าแกด้วย
ทำไมมันตัวใหญ่จัง
แล้วฉันจะไปรู้ไหม
สวัสดีไอ้พวกโถส้วม ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ปีนี้พวกแกจะต้องกลายเป็นหัวคนให้หมด
พวกเธอพร้อมกันนะ
จ้างให้ก็ไม่บอกหรอกไอ้ความลับงูเง่าอะไรนั่น
ฉันไม่จ้างหรอกแต่ฉันจะฆ่าเลย อีอะไรวะน่ะ พวกเราไปช่วยเพื่อนของเรากัน
ฮ่าฮ่าแกนี่มันกากจริงๆใช่ไหมเพื่อนเฮ้ย พวกแกจะต้องตายด้วย ฮ่าฮ่า เตรียมตัวตายหรือยังไอ้พวก ฉันไม่รู้หรอกแต่ที่รู้แกตาย